คำสาปแช่งในโลกนี้มีผลจริงไหม ใครว่าคำสาปแช่งในโลกมีผลต่อชีวิตเรายกมือขึ้น เวลามีคนสาปแช่งเราเราจะเป็นตามนั้นจริงใครว่ามียกมือ ใครว่าคำสาปแช่งไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตยกมือขึ้น อีพวกที่ไม่ยกคืออะไรอีกวะเนี่ย มึงไม่ยกอะไรเลยเนี่ยฮะมันหมายความว่ายังไงวะ การสาปแช่งคำถามใหม่ พ่อแม่สาปแช่ง เปลี่ยนใหม่ก็ได้เดี๋ยวมันจะว่าคนอื่นสาปแช่งไม่มีผลหรอกพ่อแม่สาปแช่งมีผลต่อการใช้ชีวิตของเราไหม ว่ามีใครว่าพ่อแม่สาปแช่งจะเกิดแบบนั้นจริงๆว่ามีใครว่ามีอีก มีใครว่าพ่อแม่สาปแช่งไม่มีผลยกมือ เยอะ ทีนี้ใครว่าพ่อแม่อวยพรมีผลยกมือขึ้น อาจารย์ถามคนที่บอกว่ามีผล ถามนะแล้วตอบนะ พ่อแม่เคยอวยพรให้เรารวยไหม เคยมึงรวยหรือยัง มึงไม่รวยเห็นไหมไหนมึงบอกว่าจริงอะ ทำไมมึงไม่รวยล่ะถ้ามันจริงมึงต้องรวยแล้วสิ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอะไรคำอวยพรการอ้อนวอนขอร้องคำสาปแช่งไม่มีผลในโลกแต่การอวยพรกันเป็นเรื่องดีไหมเป็นเรื่องดีเป็นหนึ่งในพรหมวิหารสี่เช่นพ่อแม่อวยพรเราเรียกว่ามุทิตาจิต มุทิตาจิตคืออะไรให้กำลังใจแก่เขาปรารถนาดีในการอวยพรให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จแต่เราผู้รับพรจะประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จอยู่กับอะไร การกระทำทางกายวาจาใจและตัวของเราเองอวยพรให้รวยยังไงแต่ไม่มีความสามารถในการสร้างเหตุสร้างปัจจัยให้ตัวเองรวยรวยได้ไหม ไม่ได้นะเราต้องไปสร้างเหตุปัจจัยให้ตัวเองรวยเราถึงจะรวยได้ แม้เขาจะสาปแช่งแช่งชักหักกระดูกเราแค่ไหนก็ตามแต่เราไม่ได้ทำสิ่งนั้นมันจะเกิดได้ไหม เกิดไม่ได้ดังนั้นแม้แต่พ่อแม่จะสาปแช่งเราแค่ไหนก็ตามแต่เราไม่ได้ทำสิ่งนั้นต้องรับผลไหม ไม่ต้องรับผล ถ้ามีคนสาปแช่งเรามึงจงเผ็ดมึงจงเผ็ดพ่อแม่สาปแช่งเรามึงจงเผ็ดไปกินที่ไหนก็เผ็ดกินก๋วยเตี๋ยวก็เผ็ดกินราดหน้าก็เผ็ดคำถามคือมึงไม่ใส่พริกมึงจะเผ็ดไหม ไม่เผ็ดดังนั้นมึงไม่ได้กระทำกรรมสิ่งใดไว้ต้องรับผลไหม ไม่ต้องรับผลเห็นไหมดังนั้นพริกเนี่ยคุณภาพของมันคือความเผ็ดถูกป่ะ เกลือเนี่ยคุณสมบัติคุณลักษณะของมันคือความเค็ม แต่ถ้ามันวางเฉยๆมันจะเค็มไหม เกลือวางเฉยๆเราจะเค็มไหม ไม่เค็มพริกวางเฉยๆเราจะเผ็ดไหม ไม่เผ็ดแต่ถ้าเราไปสร้างเหตุปัจจัยด้วยการเดินไปเปิดฝาพริกแล้วเอาพริกตักเข้าปากเผ็ดยัง เผ็ดเลยเดินเข้าไปเปิดฝาเกลือแล้วตักเกลือเข้าปากเค็มไหม เค็มมันวางอยู่เฉยๆเราจะรับรู้อะไรมันได้นะ ไม่เราจะทุกข์เพราะความเผ็ดไหมไม่